ที่จะให้ศิษย์เป็นคนดีแล้วก็ประสบประสบความสำเร็จแล้วก็ที่สำคัญก็
วันครูอำเภอยี่งอนะคะให้ทุกท่านได้ทราบเป็นเบื้องต้นนะคะ
และขอเรียนเชิญนายมงคลชมติวังผู้อำนวยการ
กรการศึกษา ตลอดจนตัวแทนของเจ้าของครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับการจัดงานครั้งปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับ ก็วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ หน่วยงานก็คือโรงเรียน ทุกโรงเรียนที่เข้าร่วมครั้งนี้นะครับประกอบไปด้วยโรงเรียนในอำเภอยี่งอทั้งหมด ยี่สิบสาม ปัจจุบันนะครับ บัดนี้มากล่าวให้โอวาทแล้วก็เราเปิดงาน
การให้ประสบการณ์ถ่ายทอดความรู้นะครับในพื้นที่นะครับทั้งวันนี้คุณครู สี่ โรงนะครับสพรห้าศูนย์ ท่านในที่นี้ก็เราเป็นศิษย์มีครูนะครับ ครับวันนี้เราได้มานึก และ รับผิดชอบนะครับสำหรับผมเองนะครับผู้ที่ เป็นแบบอย่างที่ให้กับ ช่างก็คืออบรมบ่มนิสัยนะครับในอนาคตของเด็กๆน้องๆนะครับนักเรียนที่ดี แล้วก็มีงาน ทำนะครับมอบ ให้กับลูกศิษย์นะครับ
แต่เขาบอกว่าไม่ว่า เอ ไอ มันจะมีความ
ถึง และความปรารถนาดีมายังครู ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างความเจริญความ ความครูวางรากฐานคิดส่งเสริมศิษย์ที่ดีจะถ่ายทอดให้แก่ศิษย์คือวิธีคิดอย่างหลากหลายในโลกไร้พรมแดน เด็กที่เป็นระบบผนวกกับความคิดสร้างสรรค์ทั้งสองความหมายของคำว่าการศึกษาที่แท้จริง ห้าร้อยหกสิบเจ็ดผมขอนบผมขอนบกายพลังใจที่เข้มแข็งมีความเจริญก้าวหน้า
นะคะขอเรียนเชิญนายนิอาแซนนิมาผู้อำนวยการ
ที่ได้รับชื่อว่า
ที่ได้รับชื่อว่า
เป็นครู
ของชาติ
ข้อสาม
ข้อสาม
ถ้าจะรักษา
ครู
และ บำเพ็ญตน
ขอขอบคุณ นายนิอาแซนนิมานะคะ ลำดับที่สองนะ ค่ะและเป็นประธานกลุ่มเครือข่ายน้ำพุเสด็จค่ะขอเรียนเชิญค่ะ น้องซับครูนราธิวาสเรียงเป็นแถวเลยนะคะ นะคะนางสาวโนรีแมร้องค่ะครูโรงเรียนบ้านกาเดง ลำดับที่สิบสองนะคะนาง
ลำดับที่สิบสามนะคะนาง
นายสุรเดชเจ๊กอค่ะครูโรงเรียนบ้านต้นตาลค่ะ เย้